โอมสหัสเนโตเทวินโตทิพจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิอิติอรหัง สหัสกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะสกการะวันทานัง พุทธังบังเกิดเปิดทิพจักขุงธัมมังบังเกิดเปิดโสตัง สังฆังบังเกิดเปิดจิตตังพุทธังวาจาประสิทธิเมธัมมังวาจาประสิทธิเม สังฆังวาจาประสิทธิเมนะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆัง ขอบารมีแห่งพระรัตนตรัย ได้โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีปัญญาบารมีเมตตาบารมีสัจจะบารมี ฌานบารมีญาณบารมีทั้งหลาย ทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ ขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณการบัดนี้ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด เปิดโลกเปิดจิตเปิดดวง เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะเปิดบุญ โมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรม เปิดดวงครอบจักรวาลให้ท่านทั้งหลาย ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวท่านทั้งหลาย ด้วยนะโมพุทธายะ อุกาสะอุกาสะอิมัสสมิงสัพพะเทวาอายัสมันโตชัยมังครา โพนโตเยเทวาสังคาโย ข้าแต่เทพยุดาเจ้าทั้งหลายอันศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณีองค์ปู่องค์ย่านาคาธิบดีทั้งสี่ตระกูล ตลอดทั้งองค์ปู่เวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกาองค์ปฐมบรมครูองค์บรมครู ผู้ทรงอิทธิทิพยะทรงทิพยเนตรพิพยกัน สักโกเทวินโต ข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวสักกะองค์อมรินทร์อินทราธิราชเจ้า จอมโลกโลกา พร้อมทั้งหมู่เทวดาท่วนทุกสถานวิมานแมนแดนสวรรค์ ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ทั่วถึงทั้งสิบหกห้องช่องชั้นฟ้า สิบห้า